ไป เอาแมคโครเล็กขึ้น หกล้อนะครับ ขึ้นกองดิน โกไปโก้นะครับ สี่สิบ เอส อาร์ เอารถบดขึ้นล้อมันสิบด จูคนวะ ไปอีกเลยขึ้นกองดินไปอีก พอพอ เอาพอ เอาฝาท้ายขึ้นก่อน รถบดเอาว่างคางนี่แหละ คางนี่ คางซ่องว่างนี่ ไปพูดเลยพอใจ ไปพูดเลย จ้าลอยนั่งไปที่ละเด้อเจ้า ไม่ต้องขี่หน้ารถดอก ตั้งรถก็ตั้งว่าเป็น <laughs> ไปไม่ได้ดอก ล้อมันสิจูแล้ว เขาโค้งเมื่อกี้ก็เอียงแล้ว ฮะ บอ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  ไปว่าได้แล้วน้ำหนักมันเกินแล้วล้อมันเข่าโค้งเมื่อกี้ก็เอียงแล้ว แมน มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ไปเจ้าไปทาเลื่อนรถออกให้แล้วไหม ไป ไปอีกไปอีกไปอีก อีก พอ เรียบร้อย เติมน้ำมันก่อน
โอ้เป็นโพรงเลย โพรงตรงท่อ
โชคถ่ายรูปไหมโชค ถ่ายรูปถ่ายรูปข้างใต้เนี่ย ถ่ายรูปข้างล่างเป็นยังไงโชค นี่ไม่มานี่
ทัดไทยทัดไทยมีส่วนด้วย
เออพาถ่ายสวนไป
อ๋อมันพุ่งนี่ดิ
ระวังท่อแตกตัวนี้น่าจะท่อแตกตัวเนี่ย
ไอ้ลูกพี่นัทบอกถ่ายแล้วส่งให้ลูกพี่นัทนะ เมื่อวานโทรมาตอนเย็น
พุ่งนี่มันชอบเปล่าเนี่ยมันไหนเฉยเนี่ย
มันน่าจะไหลมาจากนู่นแหละ ผมว่าไหลมาจากนู่นแหละ
เห็นปะ
แมนท่อนี่แหละท่อเขาจำ
จำน้ำในบ้านออกมาไง
แล้วโอ้เสียเลยสั่งตัวไปโทษโฟร์แมนว่าเขาไม่ดูให้เขาดูอยู่นะ
เราจะเอาไงเอาดินมาลงก่อนบ่
ปูนแล้วพี่ปูน
เออมี มีทรายเราเนี่ยแล้ว
ไม่ตรงนั้น
แสดงว่าน้ำฝนตกใหม่มันลงนี่เหรอ ฮะ วิ่งไปเอานู่นแล้วแพ้นู่นแล้ว
นี่นะพี่มันลงนี่แหละนี่ เฮ้ยมันก็ไม่เข้านะไม่เห็นรอยเข้าเข้าใต้บ่
เข้าในเก๋า
ว่าเขามาผมนี้ตัว
บ้อน
ทรายมันไปท่อหมด ทรายมันไหลเข้าไปหมดแล้ว
ที่พี่
ได้เข้าไปในท่อนี่นะ
ท่อมันไม่ตรงอ่ะ
พี่มันเข้าตรงนู้น มันเข้าปากท่อตรงนู้น ไม่ได้เข้าตรงนี้ เข้านู่น
โอ้มึงนี่บ่มีว่าดิน
แมนเข้าตรงนู้น
มันนี่บ่มีว่าดินข้างในเนี่ย
แมน
โพงอยู่
เข้าตรงนี้ไม่ได้เข้าตรงนู้นเลย
แตกหมดแล้ว โอ้ยเด็กน้ำซึมออก
เดี๋ยวต้องเอาปูนออกแล้วไปเคาะรอยเก้าดู
ได้ให้
แตกลาม
เดี๋ยว เราต้องตัดเพิ่มแตกมาตรงไหนก็ตัดตรงนั้นนะครับ โพรงหรือเปล่าตรงนี้ ถ้าเป็นโพรงก็ต้องตัด งัดงัดไปงัดไป งัดไปลง เอากดปลายมันลงนะ หายเลยเราต้องเติม
ฮะ
เราต้องเติมวัสดุนั่นเลยพี่
ใช่
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้แถวนี้ก่อน บ่ทางทางก็ต้องขอเพิ่นได้หน้าบ้านเพิ่น ก้อนปูนบักใหญ่ไปขว้างหน้าบ้านเขาบ่ได้ดิ เราจะเอาดินที่ไหนมาเติมนะเนี่ย
สาย
เอามาจากออฟฟิศเราบ่
ใส่ทรายอย่างเดียวเลย
บอกครับ
เห็นไม่อยู่ ดิน เป็นโพงอีก
ทรายก็ต้องกลับไปเอาที่ออฟฟิศ
ทรายมันก็ต้องงัดทั่วไง
มันต้องเคลียร์ไว้นี่
จริงๆก็ต้องไปเอาดำมาเอารถใส่รถดำหกล้อน่ะแล้วก็ดำใส่เลย
เมียน เนาะ
ตักใส่รถหกล้อ